ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Bleach Soul Resonance นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาพูดถึงสิ่งที่อัปเดตในปีหน้าของ Bleach นะครับ ก็มีในส่วนการ โอ้โห ตอนนี้เพิ่มจาก สอง อาทิตย์เป็น สาม อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตให้ดูแล้วกันนะครับ อ่า กิจกรรมนะครับผม เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมรายละเอียดตามนี้เลยกาชาตัวละครตามประทับอาวุธใหม่นะ แต่ว่าจะมีการเลื่อนก็คือตัวละครไอเซนโซสุเกะ เอส เอส อาร์ เลื่อนเวลากลายพี่ครับ ตอนนี้ผมควรอัดอัดเพิ่มไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตอบแป๊บนึงนะครับ คือตอนนี้ไอเซนโซสกิเลื่อนเวลาเป็นวันที่ เก้า มกราคมเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครงินที่จะมาตั้งแต่วันที่ สอง ก็เลยเลื่อนเวลาไปก็คือไปไปมาวันที่ เก้า แทน ก็คือไอเซนโซสกิหมด ก็คืออิจิมารุงินก็จะเข้ามาแทนนะครับ ก็อันนี้หมีบอกได้เลยว่าสมมติตู้หนึ่งเนี่ย อย่างเช่นไอเซนใช่ป่ะมาสองอาทิตย์มันจะกลายเป็นสามอาทิตย์ครับ ก็เรียกได้ว่าก็ดีสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะ ที่แบบว่าเราต้องดองเก็บสามอาทิตย์ ถ้าสามอาทิตย์เนี่ยสามารถดอง ถ้าเกิดดองดีๆ เดี๋ยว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 เนี่ยเดี๋ยวเล่นตามหมีก็ได้ทำกิจกรรมดองตามอ่ะ ปกติสองอาทิตย์หมีก็เปิดได้ตัวหนึ่งอยู่แล้วนะ แต่หมีอาจจะดวงดีหมีไม่ได้เปิดถึงการันตี ส่วนใหญ่เปิดประมาณสิบถึงประมาณห้าสิบโลอ่ะ เออ ก็จะได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าปกติหมีจะทำแค่ตัวเดียวพอในการรีวิวนะครับ เพราะนั้นสำหรับการเลื่อนไปสามอาทิตย์ก็จะทำให้เราเนี่ยสบายครับผม ประมาณนี้นะ อ่ารายละเอียดก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะมีในส่วนเอ่อ costume skill ต่างๆที่จะเข้ามา แล้วก็อัปเดตระบบใหม่ในโหมดเอ่อระเบียงตาประทับนะครับ คอสแตมนั่นเองนะ แต่ว่าทางทีมงานยังไม่ได้บอกนะครับ เดี๋ยวเขาจะบอกอีกที อ่ะ จบการอัปเดตแต่เพียงเท่านี้ วันนี้มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีในส่วนกิจกรรมต่างๆของวันนี้ วันนี้ขออนุญาตมาเล่นกิจกรรมหมัดหิมะวันสุดท้ายครับ อ่า แล้วก็เป็นในส่วนตีบอสด้วยนะครับ อ่า กิจกรรมอาหารหมี finish เรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยวขออนุญาตบอกถึงความอาหารทั้งหมดนะครับ อ่ะ เผื่อใครจะทำนะครับ อ่ะ ผสมตามได้เลย ขั้นหนึ่งถึงขั้นหกนะ เออ ขั้นห้า อ่ะ ต่อไปนะครับ ส่วนผสมตามนี้นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาส่วนผสมตั้งแต่วันแรกต้องไปเปิดย้อนคลิปเก่าหมีนะ หมีเคยลงไว้หมดเลยอ่ะ มันไล่วันไปเลยอ่ะ อย่างเมื่อวานก็เพิ่งลงอันเนี้ย สามอันเนี้ยครับ ลองไปดูได้ แล้วก็ส่วนผสมของสองวันนี้ก็ขออนุญาตขึ้นเลยครับ ปิ๊งปิ๊ง เผื่อใครไม่อยากมานั่งผสมเอง แล้วก็อย่างเช่นพอเวลาผสมสูตรเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีบอกให้เราใส่เห็นไหมเพื่อนๆก็ใส่หวานกับน้ำสี่อันเนี้ย เอ้ยหวานกับเค็มดิเออ อันนี้ก็เป็นหวานหนึ่งเค็มสามแค่นี้ครับ จบเรียบร้อย โอเค อ่า ต่อไปในส่วนการเล่นนะครับผม กิจกรรมปาบอลแมน ไปลุยเลยครับ ใส่กัน เรา เราต้องพยายามรีบปัด เอ่อ มอนไปหากีกี้ด้วยกันครับ มาถึงก็อดละ ไปก่อนเลยเพื่อน เออ นั่นแหละ ใส่มัน นี่ไง ตอนนี้ปัดใส่พวกมันกันเองครับ เออ อย่างนั้นแหละ โอเค เอ้า มันไปปัดโดนอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันปัดโดนกันเองก็ได้ครับ เออ นานแหละ ปัดให้มันปัดกันเองครับ เพราะเราตีไม่ทันอยู่แล้ว ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ โอ้โห นี่แน่ ไป พี่ พี่ล่าตายไป ตอนนี้ต้อง ตอนนี้ต้องหาครับ โอ้โห ตอนนี้ต้องเอามันกีกี้ธรรมดา เอาเนี่ยก็ได้ นี่นะเยอะเหลือเกิน ปัดซะเลย อ้าว โดน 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 เออ นั่นแหละ ปัดใส่มาครับ เออ เอ้ย นี่ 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 เอาตัวนี้ครับ ปัดใส่งู เออ โอ้ย เออ นั่นแหละดีมาก เออ ปัดใส่มันครับ แล้วก็ให้มันตีกันเอง เออ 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 อย่างนั้นแหละ หวาน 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 ไป ไปตายด้วยกันไป โอเค แข็ง จบครับ อุ้ย อ้าว ผ่านแล้วเหรอ เฮ้ย วันนี้หมีทำเร็วเว้ย อ้าว สามดาวครับ อ่า สองรอบได้แล้วว่า สามดาว โอเคครับ ก็ขอให้คนผ่านกันทุกคน วันนี้หมีเล่นสองรอบเองนะเนี่ย อ่ะ ต่อไปในส่วนกิจสุดท้ายนะครับผม โอ้โห จบกันสักทีกิจหิมะสุดนรก เบื่อ อ่ะ ต่อไปในส่วนกิจตีบอส วันนี้เรามาตีมายูริใช้ทีมหมัดครับ อ่ะ อ่า เทศกาลชิเป็นชิตาย ทีมที่สอง ทีมหมัดนะครับ มีเอาทีมโยโรอิจินะ โยโรอิจิ แล้วก็เอาน้อง เอ่อ ยาจิรุนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนน้องหมานะครับ หรือว่าจะเอาอุราฮาระมาบัฟก็ได้ แต่ว่าคืออันเนี้ยเราได้บัฟหมัดอยู่แล้วไง หมีก็เลยคิดว่าเอา เอาเนี่ย อันที่สองมันไม่มีทีมฟันไง เป็นทีมทะลวง ก็เลยจะเอาทีมฟาดฟันของอิซิ เอ่อ คุโรสกิอิจิโกะบางไคไปลงครับ ก็เลยเอาบัฟไอ้นั่นน่ะ อะไรนะ อุราฮาระมาจะดีกว่า อันนี้เอาแค่ผ่านนะครับ เล่นแค่ผ่านพอนะ เพราะว่าทีมหมัดก็ไม่ได้เป็นทีมหลักหมีนะ แค่ผ่าน อืม
さてと。すごいじゃろ。
มายูริมันจะชอบเคาน์เตอร์นะครับนี่ อ่ะ เราก็เคาน์เตอร์แม่นๆหน่อยแค่นั้นเอง
さて、反撃といこうかの。
อันนี้เดี๋ยวรอ buff ยาจิรุก่อนครับ เดี๋ยวทีเดียวเลย
すごいじゃろ。
เคาน์เตอร์ครับ โอเค
さて、反撃といこうかの。
โอเค มาอีกแล้ว ปวดหัวเลย โอเคครับ มันแค่เรียกเนมคือไม่ให้มันเรียกเนมก็คือ damage เราต้องแรงๆครับ มันจะมีจุดที่มันไม่ใช้ มั้งที่หมีเล่นอะ อ่ะเสร็จแล้วก็อ่ะพอ buff เสร็จแล้วก็นี่เลยครับโยริจิยาวเลยครับ โอเค เฮ้ย เออ เออ พยายามให้เลือดมันลดเร็วที่สุดครับ เนี่ย เนี่ย จังหวะเนี้ยต้องเบรกให้ได้ ถ้าเกิดเบรกได้มายูริมันก็จะไม่ใช้เนมครับ ก็เท่ากับว่าเราก็จะอัดได้ อ่ะ ตอนนี้ถ้า อ่ะ เดี๋ยวโยริจิขออีกทีหนึ่งก่อน อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค สับครับ แค่นี้ครับ แล้วก็โยริจิยาวเลย damage แรงๆครับ ไม่ ไม่ให้มันเรียก เนี่ย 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 จังหวะนี้แหละ เราต้อง ulti ให้ได้ก่อน โอเค มันก็จะไม่ได้ใช้ครับ มั้งนะ ปึ้ง เออ นี่หม่งทีสองแสนแล้วนะเนี่ย เริ่มแรงแล้ว เออ เหยียบครับ เนี่ย เดี๋ยวยาจิรุจะ buff เต็มแล้วครับ อันนี้เราเตะไปก่อน โอเค โอ้ยเยี่ยมมาก เออ เนี่ยแหละ อ่ะ แล้วก็พี่หมาเรียก เรียกก่อนก็ได้ครับ stand โจโจ โจทาโร่ ไม่ใช่แล้ว โจทาโร่มัน Star Platinum นะ อันนี้มัน อันนี้ stand ดาบคงต้องเรียกเปอร์โปโลเลฟแล้วแหละ อ่ะ ครับเต็มแล้วครับ อ่ะ ต่อไปนี่ครับ ยาวเลยครับ โยริจิ ได้เลย อ้าว เวเวนเนมาแล้วว่ะ ไม่เป็นไรครับ เอาแค่ผ่านก็พอนะ โอ้โห เนมแม่งโคตรถึกเลย ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดมาก็ฆ่าแค่นั้นแหละ damage เราได้เวลาเราเหลือๆอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดคนที่จะทำเวลาหมีแนะนำว่า พยายามอัดมายูริไม่ให้มายูริมันเล่นได้เลยนะ ไม่งั้นมันจะเรียกเนมครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เรียกก็เรียกไป เราได้อยู่แล้วครับ damage เราถึง ไม่ต้องกลัวมัน อ้าว buff มาเรียบร้อย แล้วก็เหมือนเดิมครับ อะไรครับ โยริจิซัง ไปเลย buff แบบเต็มเต็ม full อ่านครับ เนมจังอย่างนั้นเหรอ อ่ะ เรียบร้อย สิทธิสตรีเหรอ เรียบร้อยมายูริ ใบหวันได้แล้วเพื่อน เออ ต่อให้เรียกแกก็ตายอยู่ดีละ เออ อย่าหัวครับ เออ เออ เรียบร้อย อ่ะ มันมีสองเฟส <gasps> เจอตัวใหญ่ก็ต้องเจอตัวใหญ่สินะ มา เอาแค่ผ่านพอนะ เพราะว่าทีมนี้หมีไม่ได้แบบ มีพลังอะไรเยอะ โอ้โห เนี่ยมันจะแตกสิบเนี่ย เอาตรงนี้ก่อน โอเค ได้ละ ไป โยริจิ ได้เลย เอ้ย เพื่อนบัฟหมดว่ะ เออ ไม่เป็นไร บัฟหมดก็ต้องเอาอะ โอเคครับ ยับ โอ้ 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 ไป พี่หมา หมดแล้ว เอาแค่ผ่านพอครับ แค่ผ่านก็ใช้ได้แล้ว โยริจิรอ เคาน์เตอร์ ได้เลยครับ มาเลย ตีขามันครับ ที่ จะบอกว่ามันเป็นอะไรดีวะ แขน เออ นี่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  แตก แตก ถึงก็ ถึงก็กรีดร้อง มาครับ มาบัฟคีหน่อย นี่ ใหญ่กับใหญ่ครับ Attack on Titan รู้จักเปล่า เออ บัฟครับ แล้วก็โยริจิยาวเลยครับ
さてとどうじゃ。
เหยียบหัวครับ โอเค ไป ได้แล้ว โอ้โห หมาเต้นกูยังไม่ค่อยแรงเลย
反撃といこうかの。
โอ้โห ผ่านก่อนไหม เฮ้ย เดี๋ยว ขอโทษครับ โยโรจิ ได้เลย ฉันเคาน์เตอร์แรง
反撃といこうかの。
ดีครับ โอเค เราก็รอ buff ยาจิรุ เดี๋ยวก็สลับมาโยริจิ เหมือนเดิม คนดีคนเดิม อ่า buff คีเหมือนเดิมครับ
さてと、
เฮ้ย
すごいじゃろ。
ทุกคนจุด เออ เดี๋ยวมัน สรุปน้องยาจิรุกูจะมาไหมเนี่ย เออ รออยู่แล้ว นั่นแหละ แล้วก็โยริจิยาวเลยครับ ปิดฉากกันตรงนี้แหละ ไป ซึนโค ตายแล้ว เย้ อย่างไรก็ผ่านวะ คือจริงๆ ถ้าเกิดตะเกียเนมไม่เกิดนะ คะแนนจะดีกว่านี้เยอะครับ แต่ไม่เป็นไร ขอผ่านพอแล้ว เพราะนี่มันคือทีมอะไร ทีมนี้มีให้ความสำคัญคืออันดับสี่นะ อ่ะ โอเคนะครับ เพื่อนๆ คืออันนี้มีแนะนำนะ ทำคะแนนอ่ะ ขอให้ผ่านทุกด่านให้ได้พอเลยครับ ถ้าเพื่อนๆสามารถผ่านทุกด่านเนี่ย ทำสามทีมได้เนี่ย คือมันคิดจากคะแนนที่เราตีไง เราผ่านห้าชั้นเนี่ย สามบอสได้คะแนนจะติด top ตลอดครับ เนี่ยเห็นไหมดูดิ หมีตีแค่นี้หมีได้อันดับแปดแล้ว ถ้าเกิดสมมติต่อไปเนี่ยหมีตีซาราคีเนี่ยติด top สามแน่นอน ก็ประมาณนี้แหละครับ ขอให้คนเล่นเกม Bleach Soul Resonance จะมีความสุขเผื่อใครอยากให้ทำไกด์เหนือเกมนี้บอกได้ครับยินช่วยเหลือผู้เล่นทุกคน อย่าลืมมาตีด้วยนะครับ เพราะว่าเห็นว่าอย่างที่บอกก็คือมันจะได้ของเยอะนะ เนี่ย บางคนบอกเพชรน้อยเพชร ได้ได้อาทิตย์หนึ่งหยกน้อยเพราะเพื่อนๆไม่ตีกิจกรรมพวกนี้แหละนะ เจ็ดกิจกรรมก็เจ็ดร้อยแล้วเป็นส่วนของสายโยโรอิจิกับพี่หมานะครับ โยโรอิจิซังหมีตาประทับพร้อมเลย เลเวลเก้าสิบ skill ครบหมดนะ เพราะว่าตอนนี้เขามี buff โยโรอิจิแต่ละสิบห้าลงแค่เปิดกล่องลงกับบอทกับคนมันต่างกันไหมหมีว่าไม่ต่างเพราะว่าเออลง ลงมันได้หลักๆวิชาทอง ซึ่งวิชาทองตัวนี้เกิดลงกับบอทดีกว่าครับ อันนี้แนะนำเฉยๆอ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของใส่นะครับ อันนี้สายต่อย อันแรกเลย อันนี้ออฟค่อนข้างดีนะ อ่ะ อันที่สองมีใส่เป็น damage คีแต่ว่าออฟโบนัสปกติไม่เกี่ยวกับโยโรจิ อันนี้ต้องเป็น damage คีพอดีหาไม่ได้เลยใส่ไปก่อนครับ ก็แรงดี พอเปลี่ยนเป็น damage คีแรง แต่ว่าบางทีมันไม่ค่อยติดคีเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับ อ่ะ ต่อไปอันที่สามพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ อันนี้ออฟค่อนข้างดีอยู่ครับ นี่ ออฟที่ดีก็คืออัตราคี damage critical แล้วก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีชาร์จครับผม อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนหมาซัง หมาซังหมีไม่ได้ทำของนะหมีเอาเบียร์คุยะมาใส่ เพราะว่าทำไม่ทันครับ แค่นี้ก็แรงแล้วอะ แต่อันนี้จะไม่ได้เพราะว่าพี่หมาต้องเป็นสายต่อยนะ ถ้าเกิด เอ่อ ทำแบบใส่กะแบบใส่ได้หลายตัวก็ทำเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับ อ่า อันนี้ อัต อ่า อัต อัตราคีไม่งั้นพี่หมาไม่ติดคีแน่นอนพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ของพี่หมาจริงใส่ของพี่หมาจะดีกว่า แต่อย่างที่บอกคือทำหลายอันไม่ทันครับ
あの方が是といえば
ถ้ามีการ์ดประจำตัวของเขาได้จะดีแต่หมีไม่มีก็เลยใส่เป็นการ์ดหมัดแทนนะครับ
死すらも是である。
เพิ่มพลังโจมตีไป อ่า ต่อไปน้องยาจิรุนะครับ ใส่ตามนี้เลย อุราฮาระหมีเอาไปลงอีก เอ่อ ทีมที่สาม เพราะมันเป็นทีมทะลวงมันยาก เลยเอาอุราฮาระไป buff อิจิโกะดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ผ่านแน่ <laughs> ก็เลยต้องเอายาจิรุมา buff นี่นะครับ ใส่ตามนี้เลย อันนี้ออฟเอาแค่มา buff มากกว่า เลยไม่ได้อะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้แหละครับ โชคดีครับ เดี๋ยวผมคุโรสกิอิจิโกะเดี๋ยวเรามาเจอร่างอิจิโกะฮอลเลอร์แล้วก็ร่างเทสึกะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ผมสู้ใครไม่ได้แล้วตอนนี้